ผมพาไปดูเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้นย่านนนทบุรีสะพานเจดเขาเรียกกันแบบนั้นนะฮะเกิดเหตุก็มีรถคันหนึงขับไปอยู่ๆก็มี
อืม ค่ะ
บี เอ็ม อีกคันหนึงขับแซงหน้าแล้วก็เหมือนกับขับย้อนศรมาชนตุ้มแบบนี้
เออ
ท่ามกลางความตกใจของคนที่อยู่บนรถนะครับ
ค่ะ
คำถามคือเกิดอะไรขึ้นเห็นเบื้องต้นบอกว่าคนขับรถ
อืม
บีเอ็ม
นีๆ
คันก่อ่เหตุเนี่ยน่าจะมีปัญหาอาการทางจิตกับมีเรื่องการเสพยาด้วย
ๆ อ๋อ ค่ะ
ล่าสุดมีการตั้งข้อหาแล้วนะครับแต่ว่าเราลองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่พี่พี่ มันจะมาชนแล้ว พี่พี่พี่ เฮ้ยพี่พี่
เนี่ยจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้คนที่เขาถูกชนเนี่ยก็ไปแจ้งความนะครับแล้วก็พบว่าจากข้อมูลเบื้องต้นคนก่อเหตุเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตนะครับมีเอกสารหลักฐานการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาเป็นหลักฐานแล้วจากการตรวจร่างกายคนก่อเหตุพบว่าไปเจอสารเสพติด
นี่ ค่ะ อืม
เมทแอมเฟตามีนด้วยนะครับแล้วเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเจ้าตัวที่มาสอบปากคำเนี่ยให้การสอบปากคำก็ให้การวกวนด้วยส่วนเรื่องของความคืบหน้าทางคดีล่าสุดตำรวจมีการแจ้งสามข้อหาคือทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ขับรถขณะมีสารเสพติดในร่างกายและยาเสพติดให้โทษนะครับ
อะ ยืนยันบอกถึงมีอาการทางจิตก็ไม่มีผลต่อคดีในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย